เพื่อนหนูอายุ 14 ปี เรียนม.3 ค่ะ พลาดไปท้องกับรุ่นพี่ พวกหนูควรช่วยเพื่อนยังไงจะบอกพ่อแม่ยังไงดี
อืม
ยังไม่กล้าบอกเลยค่ะตอนเนี้ยกำลังคิดกันอยู่ว่าจะทำยังไง
พลาดไปแล้วก็คือพลาด เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
แล้วเราไม่สามารถจะย้อนอดีตไป
อืม
แก้ปัญหาอันนั้นได้
ค่ะ
ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากอันดับแรกยอมรับกับตัวเองก่อนว่ามันพลาดแล้ว
อืม
ยอมรับอย่างที่สองกำลังกังวล
อืม
กำลังวิตกอยู่ อันนี้เป็นเรื่องปกติก็อย่างที่บอกคือจะวิตกหรือว่ากังวลมันก็คือเป็นเรื่องปกติอะ
ค่ะ
แล้วก็อันที่สามต้องรู้ว่าปัญหาเนี้ยมันใหญ่เกินกว่าจะจัดการได้ด้วยตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไงก็ต้องบอกผู้ใหญ่ผู้ปกครองให้ช่วยแก้ปัญหาให้เรา
ค่ะ
แล้วก็ในสิ่งที่เราทำไปแล้ว เราทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจยอมรับผลจากการกระทำที่เกิดขึ้นอันนี้
อืม
เก็บไว้เป็นบทเรียนไม่เป็นไร ผู้ใหญ่เขาพร้อมจะช่วยน้อง เชื่อพี่
ค่ะ เนาะ
อาจจะโดนดุโดนว่านิดหน่อย การที่เราไม่กล้าบอกอ่ะ คือลึกๆเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันพลาดไปแล้ว
อืม
แล้วก็เรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันไม่ถูกต้อง
อืม
100%
อืม
บางทีเนี่ยบางคนเขาอาจจะดุอาจจะว่าหรืออาจจะอะไรบ้าง แต่ว่าทั้งหมดมันเป็นไปด้วยความเป็นห่วงแหละ
ค่ะ ค่ะ
เป็นห่วงที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น
อืม
สิ่งที่เพื่อนจะทำให้ได้นะ พี่ว่าแค่อยู่ตรงนั้น
อืม
คอย support เขา เพราะว่าเราไม่สามารถจะช่วยฝ่าฟันทุกปัญหาในชีวิตเขาได้
ค่ะ
ทุกปัญหาในชีวิตของแต่ละคน คนเรามันจะต้องฝ่าฟันไปด้วยตัวเอง หน้าที่ของเพื่อนที่ดีคือคอยอยู่เป็นคน support อะ เป็นเหมือนกับเบาะไหม
อืม
พี่ต่างมันใช้คำว่าเบาะไหม พวก cushion เป็นเบาะที่มันคอยรับ คอยประคองเขาไว้อะ
อา ค่ะ
ไม่ให้เขาเซจนล้ม ให้กำลังใจเขาได้ ถ้าเขาร้องไห้มาซบเราที่เป็นเพื่อนได้
อา
เขาแบบเสียใจ เราอยู่ตรงนั้นเป็นเพื่อนเขาได้ ไม่ให้เขาอยู่คนเดียว ไม่ให้เขาทำอะไรที่แบบมันอันตราย คอยเตือนเขาให้กินข้าว คอยช่วยดูแลเขาได้แต่ว่าอย่างอื่นเราอาจจะไปช่วยจัดการแก้ไขให้เขาไม่ได้
ค่ะ
อยู่เป็นทีมสนับสนุน
อืม
ที่ดีสำหรับเขา แล้วก็คอยเขาเรียกว่าดึงเขาขึ้นมาในช่วงเวลาที่เขาเรียกแบบดิ่งดิ่งมากๆ
ค่ะ
หรืออาจจะคิดอะไรไม่ดี หรือว่าคิดอะไรที่มันเป็นแง่ลบ พี่ว่าแค่นั้นน่ะ ก็เพียงพอแล้วค่ะ
ค่ะ
สำหรับการเป็นเพื่อนที่ดีเนาะ
เนาะค่ะ จริงๆแล้วดีจังเลยเนาะที่เพื่อนเขาเนี่ยที่ประสบปัญหาเรื่องการตั้งครรภ์เนี่ยมาปรึกษาบางคนเนี่ยไม่บอกใครเลยแล้วก็หาทางออกด้วยตัว่เองเนี่ยมันอาจจะเกิดผลร้ายมากกว่าก็ได้นะคะ
น่ารัก ใช่ ใช
รักคืออะไร